เจอแล้วครับเห็ดก่อครับ นี่ครับตามที่เราต้องการเลยครับ ใช่ครับนี่เดี๋ยวมันขึ้นเป็นหมู่สิเนาะ นี่คือเห็ดก่อครับเป็นดอกแดง
เฮ็ดเอาเสย
ดอกนึงครับ คุณครับใครทำครับใครที่ โอ้ดอกใหญ่ๆเลยครับ นะครับ ดอกใหญ่เลย ดอกนึง เก็บผู้เดียวครับเต็มกระตา
กุญแจแม่อยู่เทิงใต้แหม
โอ้กุญแจได้ สวัสดีครับผมบ่าวโทนทุ่งแกครับมื้อนี้ พาพี่น้องมาเก็บเห็ดครับตามคำสัญญาแต่ว่าฝนคือตกแถวบุนี่ นะครับเก็บเห็ดอยู่โคกครับกำลังจะเข้าไปนี่ครับ เอาตามกันต่อครับฝนตกครับ ยังจะไปเบิ้งเอาครับกำลังเข้าแล้วผมคนละคน เข้าป่าไปแล้ว ครับ ป่าออกจากบ้านมาประมาณเกือบโลนึงครับ ครับพากันเข้าไปแล้วครับอ่ะ ตามเข้ามาครับ ตอนนี้ประมาณตี2:30ครับ นี่ครับเห็นแล้วครับดอกแรกมันเห็ดหยังเนาะ นะครับ เนี่ยเจอแล้วหนึ่งดอกสองดอก นะครับ เห็ดหยังเนาะนี่เนาะ นะครับเจอแล้วครับ มีดอกนึงนี่ เห็นบ่ ครับ เจอแล้วครับ แม่เห็นแล้วบ่
เห็นแล้วต้นแจ้งอยู่เรื่อย
ไฟบ่แจ้ง
ต้นแจ้งดีอยู่
เอาไฟให้แม่ซะสั่นอีกอันนึง ก็แจ้งซ้ำกันนั่นละ เบิดจังอันนี้กัน
แจกน้ำเลยแจกน้ำนะ
อ่ะเจอแล้วครับสองดอกแรกโอ้ยเจ้าขึ้นมาไว้รถเลยนะ
ตรวจน้ำนะ
เจอแล้วครับเห็ดก่อครับ นี่ครับตามที่เราต้องการเลยครับ ใช่ครับนี่เดี๋ยวมันขึ้นเป็นหมู่สิเนาะ นี่คือเห็ดก่อครับเป็นดอกแดงๆ
เฮ็ดเอาเสยเห็นแล้ววะ
เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
อยู่เด้ออยู่เด้อ
เดี๋ยวเด้อ ใส่หมองได้เนี่ย
นี่ ดอกไง
นี่ดอกนึงครับนี่ เห็ดก่อ ใส่ละอยู่ใส่ละอีกอันนึง
นี่
โอ้
เห็ดก่อสวย
นี่ไงครับเห็ดก่อเจอแล้วครับ มันอยู่บ่หกตัวนี้มันอยู่เป็นแปลนเลยเด้นี่ นี่ครับเห็ดบ่ครับ นี่คือเห็ดก่อครับ อันนี้ดงนี่เป็นเห็ดก่อ
หาว่าพี่ เอาแม่เก็บเอาแม่ เก็บเอาอยู่บ่
นี่ครับเป็นขึ้นเป็นดงเลยครับ
นี่เด้อ
ขัดออกมันจะเป็นแบบนี้ครับเห็ดก่อกุ่น
นี่นี่นี่
แม่นเบิดข้างในพุ่น
นี่นี่นี่
เห็นแล้วครับพุ่นครับพุ่น พุ่นข้างในพุ่นอีกดอกนึงเห็นบ่พุ่น มีเขียดตะปาดนางเอ็มเต็มน้ำอยู่หัน นั่น
เก็บเอานะแม่ค่ะเก็บเอา
อ๋อ
นี่ดี
คนหนึ่งถ่าย คนหนึ่งสิเก็บจั่งใดเนาะ นี่ครับ ดอกหนึ่ง เห็นบ่ครับ เก็บยามมื้อคืนก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะ อื้อหือ เต็มมือเลย อ่ะ ใส่หน่อย นี่ครับ เห็ดอีหยังเนาะ เห็ดหางงัวปะ
ฮะ เห็ดก่อ เห็ดก่อขาว
ก่อขาว นี่ครับ ดอกหนึ่งอยู่นี่ จิ้มเอาเนี่ยครับนี่ เห็นบ่ นั่นละ ฝนจะตกครับ ไป ไปเรื่อยๆ โอ้ ฝนบ่ตกสิไคอยู่ครับ ฝนตก เห็นบ่ เวลาย่างต้องย่างกันเป็นจุ่มครับ จั่งบ่หลงป่า อันนี้โคกมันก็บ่ใหญ่พร้อมเพิ่นว่า มันเป็นบา แค่น้อยก็สิเป็นไฮ่นาเลาะใกล้ๆ นี่ นี่เด้ เห็นอีกแล้ว มาเด้อ มาเด้อ ได้ละ นี่เด้ครับ ดอกหนึ่งอยู่นี่ แม่เพิ่นว่าบ่หลงดอกว่าซั่น เป็นไฮ่นานะครับ เป็นไฮ่นาเบิดแล้วว่าซั่น มันเป็นไฮ่นา มานี่ มานี่ ที่อันหนึ่ง เห็นอีกละ เห็ดก่อละนี่ ฝนตกนี่แหละ จังเลยล่ะ นี่ครับ ดอกหนึ่ง นี่ไง หนึ่งดอก นี่เห็ดอะไรเนี่ย เก็บไปเบิดแล้วครับ กินได้บ่ได้จั่งให้เพิ่นไปเลือก <coughs> มันก็บ่ค่อยหกเนาะโคกซุมื้อนี้ครับ มันบ่คือแต่กี้ ไหน กี่ดอก อ๋อ ครับ นี่ เห็นบ่นี่ อิหยังสันเจ้าว่า
นี่ไงเห็ดก่อ หมู่เดียวกัน
ครับ ห่วย ฝนคือแฮงขึ้น แฮงขึ้นสิเนาะ ฝนก็สิแฮงเหรอครับ
นี่ก็เห็ดก่อค่ะ
นั่นๆๆ อันนึงเห็นบ่น่ะ นั่นๆๆ ดอกนึงเนี่ย นี่เห็ดก่อแล้ว
เห็ดก่อ
นี่เลยครับ
ฮะ ไหนที่บ่ได้เสียให้
นี่เดี๋ยวดอกนึงเห็นบ่นี่
เสียดายเห็ดหลายครับ อ่ะ
มันไม่อยากเข้าเนาะ
บ่ได้เก็บมันมี โอ้ย เสียใจแล้ว
ฮะ เห็นบ่
นี่ใกล้ๆ
นั่งเก็บไปนี่ละ ครับ สรุปแล้วฝนตกห้ำครับผม ก็เลยได้เซากันก่อนครับ ฝนตกแฮงนะครับ ตะกร้าแรกได้ซ้ำนี่แหละครับ นะครับ ของแม่เพิ่นนี่ เก็บผู้เดียวเด้อนี่ครับ ได้ซ้ำนี่ กะต่านี่เก็บสองคนครับเนี่ย เก็บสองคนได้ซ้ำนี่แหละครับดิ ฝนตกก่อนครับ อันนี้แม่พ่นเก็บผู้เดียวเพิ่นก็ได้หลายเด้อครับคุณ เต็มกะต่าพุ่นน่ะ สามกะต่าครับ สรุป ฝนตกแฮงครับ ไปต่อบ่ได้นะครับ เบิ่งเอา เพื่อกันมาลีอยู่เถียงนาก่อนครับ นะครับ ฝนตก ไปต่อบ่ได้ครับ ฝนตกแฮงมากๆ เลยครับ มาเก็บปีแรกก็เจอฝนเลย <laughs> ครับผม มาลีอยู่เถียงนาเพิ่นนี่ ฝนตก <laughs> ฝนตก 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 ได้มาลีอยู่เถียงตอนนี้เวลาประมาณตี 3 ครึ่งครับ ครับ เห็นอีกสามสี่ดอกครับ ใช่ละ นี่ครับ ดอกบักใหญ่เลย เห็ดก่อ นี่ครับ อีกดอกหนึ่งครับ หนึ่งดอกอยู่นี่ นี่ครับ ดอกหนึ่งครับ พุ่นครับ สองสามดอก เห็นบุล่ะ โอ้ นี่ก็ดอกใหญ่ๆ เลยครับ นี่นะครับ ดอกใหญ่เลย นี่ดอกหนึ่งนี่ นี่ครับ พุ่นดอกหนึ่งนี่พุ่น ครับ เก็บเลยครับ เก็บเลยครับ เก็บเลยนะ ดอกหนึ่งอยู่พุ่นครับผม สองสามดอก ฝนเซาตกแล้วครับ เริ่มมาเข้าใหม่อีกรอบ ใส่เบิ่งดูล่ะ นี่เท่าใดแล้วในกะต่า หันบักกอกเหลี่ยมครับ ครับ หลายเติบแล้ว ไปกันต่อ นี่ครับ แม่นคน ตอนนี้เวลาประมาณตี 5 กว่าๆ แล้วครับ หลังจากหลบฝนไปเกือบชั่วโมง ฝนเริ่มซาลงแน่แล้ว ไปลุยกันต่อ พอดีละ สิฮอดแจ้ง นะ โอเคครับ ป่านี่อยากฮกจักหน่อย ครับพี่น้องเห็นอีกบ่ครับ นี่ครับ หนึ่งดอกสวยๆ เลย เห็นบ่ครับ นี่เด้ มันบังอยู่นี่ เดี๋ยวครับ แป๊บนึง นี่ไง มันบังอยู่ตรงนี้ นี่ไงครับ เห็นบ่ครับ ยังสวยเลยครับเนี่ย ยังงามเลย คนดอกบักใหญ่เลยครับ เห็ดก่อนะครับ ดอกบักใหญ่เลยครับ นี่ครับ เห็ดก่อหนึ่งดอกครับ ขออนุญาตเก็บก่อนครับ แป๊บนึงครับ นี่ครับ เนี่ย สองดอกครับ มีลูกมันนำดอกหนึ่งนะ โอเค แถวนี้เยอะมาก แล้วขอนจีแจ้งคือคัก เอามาเจมาใส่นะครับ นี่ไง ตรงนี้ ตรงนี้อีกสองดอกครับ เห็นไหมครับ นี่ไง เห็นไหมนี่ นี่ไงครับ สองดอกครับ เลาะนี่มันหลายอยู่ พากันเข้าไปทางในตั้งโดนหนึ่ง บอกว่าอยู่แถวนี้ยังว่าอยู่ พากันเข้าไปแต่พุ่น นี่ครับ นู่นนะครับ ทางนอกนี่มันหลายกว่าทางใน เข้าไปทางในหกๆ บ่มีหยัง ไปเก็บ เดี๋ยวสิบอก นี่ครับ ก่อนสิแจ้งคือหมานแท้น้อ คือแจ้งเร็วแท้น้อ สิดอกนึง แม่นบ่ คือหมานแท้น้อ แล้วก่อนสิแจ้งแท้น้อ แจ้งแล้วครับ ตี 5 จะ 6 โมงแล้วครับ ที่เลาะเดิ่นนี่มันหลายไปได้แท้ บ่ต้องไปไกลครับ ต้องไปในฮกๆ พุ่น บางช่วงฝนตก นี่อีกหนึ่งดอกครับนี่ เห็นไหม นี่ครับ นี่ครับ หนึ่งดอก อุปกรณ์ถ่ายทำก็บ่ค่อยดีครับ นี่อีกหนึ่งดอก เห็นไหมครับ เลาะเดินแบบนี้มันจังสิมีหลายเห็ดครับ เดินโล่งๆ นี่สิครับ เข้าไปทางในหกโพดมันบ่มี นี่ครับ ดอกหนึ่ง เห็นบ่ครับ เห็นอีกแล้ว ต้องมาเดินเลาะนี่ครับ บาดนี้โล่งๆ ครับ กำลังสิแจ้งแล้วครับ ตอนนี้ นี่ดอกหนึ่ง นี่ก็หลียงสิ โอ้ย เน่าแล้ว ครับ ตอนนี้เริ่มแจ้งแล้วครับ 6 โมงกว่าๆ แล้วครับนี่ แดดกำลังสิออกนะครับ แดดกำลังสิออก จักหน่อยก็สิได้กลับแล้วครับ สายแล้วนะครับ โคกแป้นเอิดเติด อีกหน่อยก็จะได้กลับกันแล้ว มาแต่ตี 3 ครึ่งครับ มาแต่ตี 3 ครึ่ง ฝนตกพร้อมครับ กล้องก็เปียก โทรศัพท์ก็เปียกครับ ใส่โทรศัพท์ถ่ายเอา โทรศัพท์ก็เปียก นี่มาเบิ่งสรุป แม่เพิ่นได้หลายปานใด กะต่าเพิ่น อู้ ได้หลายอยู่ตัวนี้ พุ่นเต็มกะต่าละ นี่กะต่านี่เป็นได กะต่าน้อย โอ้ นี่เด้ ดอกบักใหญ่หนึ่ง พากันเห็นนี่ เห็นบ่ครับนี่ นี่เด้ <laughs> ดู ดู นี่เด้ เห็ดก่อตัวนี้ <laughs> ดอกบักใหญ่นั่น บานๆ อยู่นี่ อุ้ย ใครเห็น นี่เด้ เห็ดก่อตัวนี้ นี่เด้ เนาะ นี่เด้ กะต่าเฮาก็ได้ เกือบเต็มกะต่าตัวนี้ก็ได้ เฮ้ย นี่เด้ ดอกหนึ่ง เอ้า นี่เห็ดก่อได้นี่ครับนี่
เห็ดก่อ
นี่ครับ หนึ่งดอก เอ้า บ่แม่นเห็ดก่อ เห็ดหน้างัวครับ แจ้งแล้ว 6 โมงกว่าแล้ว กำลังเดินทางกลับไปหารถครับ พู้นจอดรถไว้เลาะแก่พู้นล่ะ ย่างไปหารถแล้วก็สิได้กลับบ้านแล้วครับ ได้อีกบ่ เห็นอีกบ่ล่ะนี่ นี่ครับ สรุปยอดครับ เบิ่งของเพิ่น เก็บผู้เดียวครับ เต็มกัน
กุญแจแม่อยู่ทางใต้แม่
เออ กุญแจได้ครับนี่
กุญแจรถเดียว เอา
ได้ที่เห็ดออกให้เบิ่งแล้วครับ ผมเห็นว่าเห็ดเพิ่นได้หลายครับ กุญแจรถยนต์ใต้สะเห็ดให้หมู่เบิ่งแล้วครับ แต่ของเฮาเด้ซั่นนะ โอ้ย ส่ำนี่ก็เอาละนี่ หลายเติบคือกันนี่
อย่าบอกเด้อว่าคนสิยามมานำ
บ่ยามดอก สิมาอยู่ดอก
บ่ยามแล้วตัวสิมาอีกเด้อ มาแม่มาเก็บซอยข่อยนี่แม่ป้า
บ้านนี้ละ
นี่ครับ สรุปยอด
ยังแจ้งเลยอ่ะ ยังเห็น
อ้าว โอเคครับ สำหรับคลิปนี้กะ ผมสิปิดคลิปด้วยนี่แหละครับ เก็บเห็ดครับ มาแต่ตี 3 ครึ่งครับ ตอนนี้ก็ 6 โมงครึ่งแล้วครับ ฝนตกพร้อมครับ เลยบ่ได้เก็บช่วงประมาณตี 4 ตี 5 ตี 4 กว่าๆ นี่ฝนตก เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ เนี่ยครับ ตามสัญญาครับ ผมว่าจะพามาเก็บเห็ด มาไต่เห็ดมาแล้วครับ บ่แน่ละ อาจจะมีคลิปสองครับ คันพี่น้องอยากให้
ออเดอร์ละสั่ง
คันอยากให้มาอีกก็คอมเมนต์ไปเลยครับ นี่
การออเดอร์ละสั่งว่าซั่น
<laughs> เก็บเห็ดโคกบ้านทุ่งปลากัดครับ เห็นเพิ่นเอาไปขายหลายๆ เนี่ย เพิ่นไปเก็บจังใดซั่นดอก ผมก็เลยอยากฮู้จักซั่นเด้ ไปเก็บจังใด เขาเจ้าไปเก็บจังใด เขาเจ้าว่าไปเก็บยามมื้อคืนมาแต่ตี 1 ตี 2 อันนี้มาตอนตี 3 ครับ ก็จะได้เดินทางกลับบ้านพู้น บ้านไปทางพี้ครับ บ้านเฮาอยู่ทางพี้ นี่ครับ อันนี้เป็นสวนบักโม่เพิ่นครับ นี่ครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ อากาศหลังจากฝนตก อากาศสดชื่นครับ สดชื่นแจ่มใสนะครับ เดี๋ยวก็จะได้เดินทางกลับบ้านกันแล้วครับ
ยังบ่พอใจบ่เด่น
ครับ
เดี๋ยวว่าบ่พอใจ
อ๋อ
มาถ่ายให้เนี่ย
สำหรับคลิปนี้ก็
มาถ่ายรูป แต่บ่ต้องถ่ายวิดีโอ
จบเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ กดไลค์กดแชร์นี่ด้วยครับ ขอบคุณครับ